สวัสดีค่ะ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยลงเซตา silicone primer นะคะ เท่าเม็ดเนี่ยค่ะ ก็เกลี่ยไปนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ โอเคค่ะ เราเจอกัน ค่ะ ต่อไปเราก็ลง ซี ซีครีมนะคะ พี่พิมพ์ใช้สี ยี่สิบ เบจนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นขนผิวสำหรับสองสีนะคะ แต่มันจะลงอยู่ในหน้าพี่พิมพ์มันจะขาวมาก แต่คือว่าตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนเพราะมันใกล้จะ fall แล้วเนาะก็ใกล้จะ fall แล้วค่ะ เดี๋ยวอากาศก็จะเย็นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พี่พิมพ์ไม่ใส่คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยปกปิดมาก นี่ค่ะ ก็เกลี่ยง่ายขึ้นค่ะ ตั้งแต่เราใช้ตัว primer นะคะ silicone primer ตัวนั้นจะใช้จะช่วยได้เยอะขึ้นในการเกลี่ยพวกบีบงบีบีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเห็นว่าหน้าพี่พิมพ์จะขาวมาก แต่พี่ไม่ซีเรียสเพราะพี่มีเทคนิคของพี่พิมพ์นะคะ เห็นไหมคะหน้าจะขาวเกลี่ย ถ้าใครหน้าใสๆแล้วมันก็จะเป๊ะค่ะถ้าแต่งหน้าไม่เข้มอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมใต้ตา นี่ค่ะจะขาวนิดนึง เสร็จก็เช็ดนะคะ เราต้องเช็ดเดี๋ยวเราจะไปจับเสื้อผงเสื้อผ้าเสร็จพี่พิมพ์ก็ใช้อีตัวนี้ค่ะ Double Perfection Lumiere นะคะ สี หกสิบ เบจ จะเป็นสีที่เข้มนะคะ ค่ะตบมันลงไป คุณเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะคะ ตอนนี้พี่พิมพ์ก็จะมาทาสีตาวันนี้ก็จะไม่อะไรมากนะคะ ก็จะทำใสๆเหมือนเดิมนะคะ ใช้อุ้ยเคลอะมากค่ะใช้สีตัวกลางตัวนี้นะคะ ก็คือตัว Wood Rose นะคะ ของ Bobbi Brown นะคะ ก็ แป๊บนึงค่ะ ก็เกลี่ยไปทั่วหัวตาเลยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ แบบใสๆ ค่ะ ก็เห็นไหมคะ มันก็จะ นี่ก็ไม่ได้ใช้ฟิลต้องฟิลเตอร์เลยนะคะ อย่ามาบ่นอีกนะคะน้องๆ เห็นไหมคะ มีน้องคนหนึ่งเขาทักว่าพี่พิมพ์หน้าอิ่มเอิบมากก็โบท็อกมันคลายแล้วไงคะมันเลยอิ่มอะค่ะ เสร็จพี่พิมพ์ก็จะใช้อีตัวนี้นะคะ ใช้กับสีตัวต่อไปตัวที่สามนี้นะคะ นี่ค่ะก็คือสี cement cement นะคะ พี่พิมพ์ก็จะเจาะหางตาเบาๆด้วยสีที่มันดูเป็นแบบว่านูดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะก็อีกข้างหนึ่งไม่พิถีพิถันพี่พิมพ์ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าค่ะพี่พิมพ์ก็แต่งหน้าเรื่อยเปื่อยของพี่พิมพ์ถ้าช่างแต่งหน้าก็ดูค่ะแต่หัวเราก็อิงเอาขั้นตอนอะไรของมันกันนะกันหนาสองสามแป้งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ออกมาดีอะค่ะ ก็วิธีใครวิธีมันเนาะแล้วพี่พิมพ์ก็ใช้อีตัวนี้ค่ะสีน้ำตาลหลุมสุดท้ายที่โบโบนะคะ สีนูนนะคะ จะจิกเลยค่ะหางตาค่ะ จบ เส้นล่างใครอยากจะดำทั้งเส้นก็นี่เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ วิธีใครวิธีมันเนาะ โอเคนะเดี๋ยวมา เห็นไหมคะ จากหน้าที่ขาวขาวเวอร์ตะกี้พี่พิมพ์ใช้สีเข้มกว่าแป้งลงทับนะคะ ทีนี้พี่พิมพ์ก็จะมาใช้เลอเบจอีกรอบนึงนะคะ ดูจะเยอะไป พี่พิมพ์ใช้เลอเบจ เอ็น สามสิบ นะคะ ตรงนี้เราก็ใช้แปรงปัดอันใหญ่เลยค่ะ powder brush อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หมุนไป เพื่อให้มันดู healthy glow นะคะ glow healthy sheer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หน้าดูแบบว่า นี่ค่ะ ก็คือว่าทำ อยู่ข้างนอกทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ โซนมันจะมีน้อยมากเลยค่ะ เพราะทั้งเจอทั้งอีตัว silicone primer เข้าไปช่วย set up ในเรื่องความมัน แล้วก็ตัวนี้เออตัวอีตัว ซี ซี ครีมที่ทำให้หน้าเด้ง ยิ่งตอนบ่ายๆนะคะ จะ glow มากเลยค่ะ เดี๋ยวมา ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์พี่พิมพ์ใช้ของ Chanel นะคะ ตัวนี้สีดำค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะโอเคค่ะก็หมุนแก๊กหนึ่งก็กรีดเส้นเล็กๆ เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ หัวตา ทำไมพี่พิมจะกรีดชิดขนตามากเลยค่ะ แล้วก็ตวัดหางมันขึ้น ใครจะเอาหางสั้นหางยาวยังไงก็แล้วแต่นะคะ พี่ไม่ชอบกรีดหางยาวๆค่ะมันดูตลกสำหรับพี่พิมพ์ หมาก็เล่นกันสุดฤทธิ์ แล้วก็ตวัดหางขึ้นแค่นี้เจ้า ทำไมการกรีดกับอายไลเนอร์กับมาสคาร่าปัดมาสคาร่าไม่ต้องเกรงปาก นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมกรีดอายไลเนอร์แบบๆ แล้วก็ใส่ dot ตรงหางตาค่ะ เห็นไหมคะไม่มีอะไรยากค่ะแต่งหน้าแบบพี่พิมพ์ง่ายมากเจอกัน ต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วพี่พิมพ์ใช้ของนี้ค่ะ เอ็ม วาย เอ็กซ์ สีนี้เลยค่ะ นี่แท่งใหม่เลยเพราะซื้อมาสะสมไว้ค่ะเพราะบางทีมันซื้อหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งลดราคาพี่พิมพ์ก็จะลากตั้งแต่หางนะคะเออหัวค่ะข้างล่าง ไม่มีอะไรมากค่ะเขียนคิ้วง่ายๆ กรอบบน ใครอยากให้หางตวัดกลัวโดนดวงตกก็ตวัดไปแล้วก็ลากบนค่ะให้ตรงพี่พิมพ์จะไม่ทำโกง เพราะว่าแฟชั่นเกาหลีคิ้วตรงเท่านั้น get ปะ เข้าใจใช่ไหมแฟชั่นเกาหลีคิ้วตรงแบบหญิงแย้หญิงแย้ยังต้องไปเลเซอร์เอาขนคิ้วออกเลยให้คิ้วตรงให้โครงคิ้วตรง แต่บางคนเขาจะมีเทคนิคของเขานะคะหัวคิ้วต้องกว้างแค่นี้หางคิ้วต้องกว้างแค่นี้เพื่อให้มันดู balance ค่อยๆไล่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมนี่ก็ของพี่พีมตรงนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงโอเค ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาถ้าหลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วเห็นไหมคะเท่ากันค่ะโบท็อกคิ้วตรงนะเห็นไหมโอเคกลมนิดๆตรงหางพี่พิมก็ใช้ brow set ของตัวนี้นะคะของ Bobbi Brown ค่ะเออไม่ใช่ค่ะของ แม็ก ค่ะสีนี้ โอเค ก็ปัดไปค่ะปัดตรงขึ้นเพื่อให้คิ้วเหมือนดาราเหมือนตอนเขาถ่ายละครคิ้วเป็นแผงเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครอยากใช้สีแดงที่แม็กก็มีขายนะคะแดงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ผมพี่พิมพ์สีดำพี่พิมพ์ก็ไม่อยากให้มันแดงมากเข้าใจไหมคะเพราะว่า เดี๋ยวเขาว่าผมดำเขียนคิ้วแดงเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็แดงแล้วค่ะสำหรับพี่พิมพ์ค่ะคิ้วเราก็จะเรียงกันเป็นแผงค่ะเหมือนออกมาจากตลาดมีความรู้สึกว่าหางคิ้วข้างนี้ยาวไปนิดนึงก็ใช้นิ้วปัดออกอย่างนี้ค่ะจบโอเคค่ะคิ้วเสร็จแล้วเห็นไหมแบวเราก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ Chanel เหมือนเดิมค่ะ The Volume นะคะนี่ค่ะโอ๊ะกล้องอยู่ทางนี้นี่ค่ะ Chanel The Volume ค่ะเบอร์สิบก็ปัดพี่พิมพ์ไม่ปัดขนตาเลยเห็นไหมพี่พิมพ์ก็ปัดมันขึ้น นะคะปัดขึ้นไปจำไว้ค่ะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ถ้าแต่งแล้วไม่ไหวก็ศัลยกรรมนะคะ ทำบุญได้ชาติหน้าทำหน้าได้ชาตินี้นะคะสวยชาตินี้เลยค่ะ ก็ต้องเลือกหมอด้วยนะคะการศัลยกรรม คนเราต้องถามว่าศัลยกรรมเพื่ออะไร เพื่อปรับโครงของตัวเองให้ดูดี หรือเห็นเขาทำแล้วอยากทำ ถ้าเห็นเขาทำแล้วอยากทำอย่าไปทำค่ะ ถ้าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราปรับโครงสร้างให้ตัวเองดูดีก็ แค่นั้น แต่ถ้าเห็นว่าอยากให้ตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดี เพื่อหน้าที่การงานบางงานเออถ้าฉันใส่จมูกแล้วฉันมีความรู้สึกว่าจะทำให้ฉันดวงพุ่งได้เป็นแอร์โฮสเตสก็ไปใส่ ถามว่าการศัลยกรรมของพี่พิมพี่พิมชอบไปถามพระนะคะ พี่พิมไม่ถามหมอดูค่ะ พี่พิมจะไปถามพระค่ะ ว่าดวงหนูเกิดปีนี้วันนี้อย่างเงี้ย ถ้าหนูจะใส่แกนจมูก มันจะเป็นยังไงบ้างจะมีผล ถ้าใส่แกนแล้วแล้วใส่แกนปลายหยดปลายแหลมพระเขาคงไม่รับรู้นะคะว่าปลายเชิดปลายอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมก็จะให้ท่านดูวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่เป็นวันแห่งความสวยงาม โอเคเจอกันถ้าปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ มาไรส์สีนี้นะคะของ Chanel เหมือนเดิมค่ะ ใครจะใช้สีไหนอะไรยังไงก็ใช้นะคะ แปรงปัดแก้มของ Bobbi Brown ค่ะก็ นะคะ สีทุกสีปัดแก้มมาสวยค่ะ แล้วก็ปัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะเห็นเป็นสีเรื่อยๆไม่ต้องอะไรมาก ข้างนี้ก็ปัดขึ้น ใครอยากได้โหนกเยอะ ใครอยากได้แก้มเป็นลูกๆก็ปัดตรงหัวแก้ม แต่พี่อยากได้ให้มันเฉดขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จพี่ก็ใช้สีปัดนี่แหละค่ะ กันตัวบางกลุ่มในหน้าไป นะคะแค่ข้างสั้นนิดนึง เก็บกราม ช่วงนี้โบท็อกคลายแล้ว เห็นไหมคะ before and after ของคนเรา มันช่วยได้จริงๆค่ะเครื่องสำอางจากคนที่หน้าตา แห้งๆซีดๆใช่ไหม เห็นไหม แล้วเราก็ใช้แปรงปัดฝุ่นนี้ออกค่ะ เจอกันพี่พิมพ์เลือกลิปสติกลาฟารัวนะคะ สี่เก้าหนึ่ง Séduisante นะคะ อ่านไม่เป็นค่ะภาษาฝรั่งเศสค่ะ รบกวนนิดนึงนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ การใช้ลิปสติกก็ต้องดูด้วยนะคะ มันจะบอกวันหมดอายุหมดอายุว่าเราเปิดใช้ได้กี่วันนี้เปิด มันจะโชว์ไว้ตรงนี้ค่ะ สิบแปด มันเห็นไหมคะ เป็นรูปฝาเปิดตรงนั้นแล้วเขียนว่า สิบแปด เดือนตรงนั้นนะคะ สิบแปด มัน สิบแปด M ก็คือ สิบแปด เดือนนะคะ ทุกอย่างค่ะ ทั้งเครื่องสำอางหลายๆอย่าง ครีมบำรุงใครเปิดแล้วก็ต้องดูนะคะ มันจะมีอายุของมันค่ะ เห็นไหมคะ สีมันก็จะออกสีปากจริงเห็นไหมแตกต่าง อย่าแกล้งแมวหมาสองตัวนี้เดี๋ยวก่อนเถอะ ชอบแกล้งแมว โรซี่ตัวดีชิวาว่าค่ะ ชีไม่ชอบให้แมวเข้าห้องนี้ เสร็จค่ะ แต่งหน้าแบบพี่พีมเห็นไหม นี่ค่ะ สวัสดีค่ะนี่ก็แต่งหน้าแบบพี่พีมเห็นไหมคะ เสร็จแล้วง่ายๆ คิ้วหนาคิ้วตรงๆกรีดอายไลเนอร์เส้นเล็กๆ สีปากแก้มเห็นไหมคะ มันก็ดูไม่เข้มนะคะ มันก็ดูเข้มนะ ออกมาแต่คือว่าเราก็ไม่มีอะไรมากเห็นไหมสีนั่นสีนี่ โอเคค่ะ นี่คือเครื่องสำอางค่ะที่ใช้แต่ง โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ แบล